ดาตอนนี้เราไปไหนกันคะ
ไร่ชา
ไร่ชาอะไรลูก ฉุยอะไร
อีโวงอ่ะ
ฉุยฟงใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง น้องดัดกินเป็นไหมลูกชาเขียวกินเป็นเปล่า
กินเป็น
เป็นนะ
ช่องดัชคุงเองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ไปกันเลย
ไปกันเลยลูก อันนี้เราเข้ามาสั่งอาหารนะคะนี่น้องดัดดูจะกินอะไรลูก
แม่มีไข่มุกด้วยอ่ะ
ชาเขียวไข่มุกเหรอ เอาไหม ได้ แล้วก็มีเค้กด้วยเนี่ย หนูจะเอาเค้กอะไร
พรีเซนเตอร์กันเลยนะ
เอาเค้กฝัดชาเขียวดีกว่าพ่อ เอาอะไรอีกป่ะลูก ไม่ได้อย่าไปทางนั้น อยากกินยัง
กินแล้ว
ไปนั่งรอพ่อข้างนอกกันปะ
มันลอยมันลอย
มาแล้วนะคะ ชาเขียว ของน้องดัชอันไหนลูก
นี่ไข่มุก
นี่
ชาเขียวไข่มุกนะคะ โอ้ดูเค้กสิ น่ากินมากเลย
เลือกสีเขียว
เดี๋ยวให้พ่อถ่ายรูป อ่ะ ให้พ่อถ่ายรูปอันนี้ก่อน
นะครับมาเข้าแล้ว หนึ่ง
น้องดัชให้พ่อถ่ายรูปนะคะ
ขออีกรูปหนึ่งดีๆลูก
ยกมือหน่อย ยกนิ้วหน่อย
หนึ่งสองสาม โอเค
น้องดัชลองชิมดูนะคะ
เป็นไงอันนี้มันเป็นชาเขียวแท้ๆเลย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยปะ
แม่ลองกิน
อร่อยนะคะ ได้เลย น้องดัชลองกินเค้กกันดีกว่าลูก ตักเลย ตักดีๆ
ไม่อยากลองอ่ะโอ้มันใหญ่อ่ะแม่ มันใหญ่อ่ะแม่ลองก่อนแม่ลองก่อนนะแม่ลองก่อน แม่อร่อย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
แม่ลองชิม
เฮ้ยใบ กินใบชาเขียวด้วยเหรอ
กินได้เหรอ
เป็นไงลูก
แหวะผม
ขมอ่ะ <laughs> เขาเอาเสียบมาให้สวยเฉยๆ เขาไม่ได้ให้กิน กินเค้กไป
เขาเสียบมากิน
<laughs> ดัชเป็นไงเมื่อกี้
ตก
เมื่อกี้น้องดัชทำเค้กชาเขียวคว่ำนะครับ อดกินเลย <laughs> ดูสิ
ดูคลิปไหม
ด้านหน้าไปอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ดูคลิปไหม
ไม่เอาไม่เล่นแล้วน้องดัชอ่ะ อดกินเลยอ่ะ อร่อยอยู่ด้วย ดูฟันน้อง
กินได้
ดัชดิ ฟันเขียวเลยอะไหนดูดิ
กิน กินได้
ยิงฟัน
มันกินได้
กินของพ่อแทนแล้วกันนุ่น
เอาพ่อแขกมา
น้องดัชทำท่าไหนไม่รู้ว่าเค้กไปอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เลอะโต๊ะหมดเลย
นี่อยู่ตรงนี้
ตอนนี้น้องดัชอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างถ่ายรูปกัน
ถ้าเพื่อนชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ที่หน้าผมกับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อลูก ไปดอยแม่อะไร
ก่อนแม่จะลอง
ดอยแม่สลองนะครับ
นู่น อยู่ตรงนู้นนู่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 น เห็นป่ะหมู่บ้านขาวๆตรงนู้นน่ะ
ไป ไปลูกขึ้นรถ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย ไป